บางคนเพิ่นก็กินดิบเพิ่นบ่มักทอดเนาะค่ะเนาะแต่ว่ายาย ทุกมื้อนี้คืองดของดิบจักหน่อยเนาะ เห็นไหม เห็นไหมพี่น้องเห็นไหม เดี๋ยวเราไปกินเสร็จ อยู่เฮ็ดกินค่ะ ปกติทั่วไปค่ะ กับข้าวสวยพี่น้องข้าวเหนียวบ่มีก็กินกับข้าวสวยคือเก่า ทำอยู่ทำกินจ้ะ ทำอยู่ทำกินเหมือนเดิม ครอบครัวหน่อยๆเนาะค่ะเนาะ เห็นไหม เห็นไหมพี่น้องเห็นไหม แป้งนะคะเนาะจะทอดให้มันสุกก่อนค่อยกินด้วยค่ะเด้อ ดูแล สุขภาพเนาะอันใดที่ดิบๆก็ ต้องเอามาทอด นี่ยายสิมา ทอดปลาส้มพี่น้องหั่น ซุปไอ แป้งจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ปลาส้มทอดพี่น้อง ไปกินกันเลยค่ะเด้อ แล้วเราก็ไปกินกันเลยค่ะอร่อยอร่อยสุดยอดจังสีเด้อพี่น้อง ปลาส้มปลาส้มเพิ่นหั่นแบบเป็นแผ่นมาเนาะค่ะเนาะก็จะใส่ ผสมแป้งจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ทอดง่ายๆ ต้องสุกหลายเนาะค่ะเนาะไม่ต้องสุกเยอะ เอาแบบเหลืองๆก็พอจ้ะปลาส้มทอดพี่น้อง ไปกินกันเลยค่ะเด้อ แล้วเราก็ไปกินกันเลยค่ะอร่อยอร่อยสุดยอดจังสีเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าพี่น้องคั่วน้อยๆต้องมีหยังมากมายเนาะค่ะเนาะวันนี้ ไปเป็นชิ้นเป็นแผ่นแล้วก็มาสับ เป็นชิ้นพ่อค่ำเนาะค่ะเนาะ ปลาส้ม เห็นไหม เห็นไหมพี่น้องเห็นไหม บางคนเพิ่นก็กินดิบเพิ่นบ่มักทอดเนาะค่ะเนาะแต่ว่ายาย ทุกมื้อนี้คืองดของดิบจักหน่อยนะปลาส้มเพิ่นหั่นแบบเป็นแผ่นมาเนาะค่ะเนาะก็จะใส่ ผสมแป้งจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ทอดง่ายๆสวัสดีจ้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าพี่น้องคั่วน้อยๆต้องมีหยังมากมายเนาะค่ะเนาะวันนี้ แป้งลูกอีทั่ว เดี๋ยวเราไปกินเสร็จ ปลาส้ม ไม่ต้องทอดสุกมากเนาะค่ะเนาะ ไม่ต้องทอดสุกมากเฮ็ดให้มันสุกก่อนจ้า ต้องมาเฮ็ดให้มันสุกจักหน่อย ข้าวสวยคือเก่า ทำอยู่ทำกินจ้า ทำอยู่ทำกินเหมือนเดิม ครอบครัวหน่อยๆเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินค่ะ ไปนั่นแหละค่ะ รสชาติ สุกแล้วค่ะสุกแล้วค่ะ เห็นไหม เห็นไหมพี่น้องเห็นไหม นะ ปลาส้มที่ คนขาย ต้องสุกหลายเนาะค่ะเนาะไม่ต้องสุกเยอะ เอาแบบเหลืองๆก็พอจ้ะให้เป็น ชิ้นเป็นแผ่นแล้วก็มาสับ เป็นชิ้นพอคำเนาะค่ะเนาะ ปลาส้ม ปลาส้มเพิ่นหั่นแบบเป็นแผ่นมาเนาะค่ะเนาะก็จะใส่ ผสมแป้งจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ทอดง่ายๆ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินค่ะ สวัสดีจ้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าพี่น้องคั่วน้อยๆต้องมีหยังมากมายเนาะค่ะเนาะวันนี้ แล้วจ้าโอ้โหสุดยอดเลยพี่น้องเห็นไหมเอ่ยปลาส้มนะคะ ไม่ใช่กล้วยทอดเด้อค่ะเด้อโมเมนมันทอดปลาส้มทอด ปลาส้มเพิ่นหั่นแบบเป็นแผ่นมาเนาะค่ะเนาะก็จะใส่ ผสมแป้งจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ทอดง่ายๆสวัสดีจ้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าพี่น้องคั่วน้อยๆต้องมีหยังมากมายเนาะค่ะเนาะวันนี้ ปลาส้มปลาส้มเพิ่นหั่นแบบเป็นแผ่นมาเนาะค่ะเนาะก็จะใส่ ผสมแป้งเล็กน้อยเนาะค่ะเนาะ ทอดง่ายๆ โกกีทั่วไปค่ะ ข้าวสวยพี่น้องข้าวเหนียวบ่มีก็กินก็แล้วจ้า โอ้โหสุดยอดเลยพี่น้องเห็นไหมเอ่ยปลาส้มนะคะ ไม่ใช่กล้วยทอดเด้อค่ะเด้อโมเมนมันทอดปลาส้มทอด โกกีทั่วไปค่ะ ข้าวสวยพี่น้องข้าวเหนียวบ่มีก็กินก็มาเฮ็ดให้มันสุกก่อนจ้า ต้องมาเฮ็ดให้มันสุกจักหน่อย นะ จ้า ปลาส้มที่ เพิ่นขาย บางคนเพิ่นก็กินดิบเพิ่นบ่มักทอดเนาะค่ะเนาะแต่ว่ายาย ทุกมื้อนี้คืองดของดิบจักหน่อยให้เป็น ชิ้นเป็นแผ่นแล้วก็มาสับ เป็นชิ้นพอคำเนาะค่ะเนาะ ปลาส้ม ปลาส้มปลาส้มเพิ่นหั่นแบบเป็นแผ่นมาเนาะค่ะเนาะก็จะใส่ ผสมแป้งจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ทอดง่ายๆไปนั่นแหละค่ะ รสชาติ สุกแล้วค่ะสุกแล้วค่ะ จ้า ปลาส้มที่ เพิ่นขายมาเฮ็ดให้มันสุกก่อนจ้า ต้องมาเฮ็ดให้มันสุกจักหน่อย มื้อนี้ยายสิมา ทอดปลาส้มพี่น้องหั่น ซุปไอ้ แป้งจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ง่ายๆเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ข้าวเหนียวข้าวสวยก็ได้คือเก่าเนาะค่ะเนาะ ให้เป็น ชิ้นเป็นแผ่นแล้วก็มาสับ เป็นชิ้นพอคำเนาะค่ะเนาะ ปลาส้มไปนั่นแหละค่ะ รสชาติ สุกแล้วค่ะสุกแล้วค่ะ บางคนเพิ่นก็กินดิบเพิ่นบ่มักทอดเนาะค่ะเนาะแต่ว่ายาย ทุกมื้อนี้คืองดของดิบจักหน่อยข้าวสวยคือเก่า ทำอยู่ทำกินจ้า ทำอยู่ทำกินเหมือนเดิม ครอบครัวหน่อยๆเนาะค่ะเนาะ ไปนั่นแหละค่ะ รสชาติ สุกแล้วค่ะสุกแล้วค่ะ ปกติทั่วไปค่ะ กับข้าวสวยพี่น้องข้าวเหนียวบ่มีก็กินกับปลาส้มปลาส้มเพิ่นหั่นแบบเป็นแผ่นมาเนาะค่ะเนาะก็จะใส่ ผสมแป้งจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ทอดง่ายๆ แป้งโยกิทั่วไปนั่นแหละค่ะ รสชาติ สุกแล้วค่ะสุกแล้วค่ะ เห็นไหม เห็นไหมพี่น้องเห็นไหม